นี่นะครับผม ครับผม แกว่งบ่แฮงนะครับ เพราะเจ็บแขน แกว่งค่อยๆ ครับผมเนี่ย ลั่นเลยนะครับผม เพื่อนๆ ถ้าสนใจคลิกในตะกร้าเลยนะครับผม สนับสนุนบ่าวปลานะครับผม แกว่งค่อยๆ ครับผม เมื่อกี้ลั่นนะครับผม ถืกลมอ่อนลั่นแน่นอนครับผม เพื่อนๆ ทุกคน รับประกันนะครับผม นี่นะครับผม หัวสนูผมก็จะเป็น